ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ลุงป้อมรับไม้ต่อลุงกำนันเปิดคลิปฟังกันชัดๆพรรคพลังประชารัฐแถลงค้านกาสิโนถ้าแพ้ในสภาประกาศลงถนนร่วมประชาชนสู้รบจากที่มีการรายงานรัฐบาลแพทองธารพยายามที่จะนำพรบกาสิโนเข้าพิจารณาในสภาเพื่อให้ทันในวาระการประชุมนี้ขณะที่หลายฝ่ายค่ะก็มีการออกมาเตือนจะซ้ำรอยกฎหมายนิรโทษลักหลับซึ่งก็จะส่งผลให้เกิดการชุมนุมจนนำพาไปสู่จุดจบเหมือนกับในสมัยของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรอย่างไรก็ตามวันนี้ค่ะ 3 เมษายน 2568 ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์เมื่อ 12 ปีที่แล้วจะกลับมาซ้ำรอยอีกหรือไม่เมื่อผู้ชุมนุมมีการเดินทางมาคัดค้านพรบกาสิโนขณะที่ฝ่ายค้านอย่างพรรคพลังประชารัฐนำโดยนายชัยมงคลชัยรบรองหัวหน้าพรรคและสสสกลนครนายฉกาจพัฒนกิจวิบูลย์รองหัวหน้าพรรคและสสพังงานายสุธรรมจริตงามสสนครศรีธรรมราชนายกระแสตระกูลพรพงศ์สสหนองคายนายโคซีมามุสสปัตตานีร่วมกันแถลงประกาศจุดยืนคัดค้านและต่อต้านร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่าพรบกาสิโนโดยนายชัยมงคลกล่าวว่าตอนนี้ประเทศชาติมีปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสหรัฐประกาศตั้งกำแพงภาษีตอบโต้เรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำอย่างหนักซึ่งเป็นเรื่องด่วนที่จะต้องดำเนินการแต่รัฐบาลกลับไม่ทำวันนี้ก็มีกลุ่มประชาชนที่ไม่เห็นด้วยออกมาคัดค้านและต่อต้านแต่ภายในรัฐสภาดูจะลุกลี้ลุกลนผิดปกติจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐไม่เอาด้วยกับเรื่องนี้เรารู้ดีว่าเอาเข้าสภาเราก็สู้เสียงส่วนใหญ่ที่จะต้องโหวตลงมติเห็นด้วยกับรัฐบาลไม่ได้เพราะน่าจะมีผลประโยชน์อื่นใดแอบแฝงอยู่โดยที่ไม่คิดถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมากมายเกินกว่าประเทศไทยจะรับได้พรรคพลังประชารัฐเข้าใจว่าการเปิดธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรจะมีเม็ดเงินเข้ามาในประเทศแต่มันไม่คุ้มค่ากับความสูญเสียที่คนไทยจะถูกทำให้อ่อนแอประชาชนจะติดการพนันทั้งประเทศแล้วอะไรจะเกิดขึ้นข้ออ้างที่บอกว่าเราต้องการเงินจากนักท่องเที่ยวต่างประเทศนั้นรัฐบาลรู้ดีว่าท้ายที่สุดเงินจากคาสิโนนั้นจะมาจากประชาชนคนไทยและอยู่ในกลุ่มของคนที่มีความหวังในการเสี่ยงดวงส่วนการดำเนินการต่อไปของพรรคพลังประชารัฐนั้นนายชัยมงคลเชื่อว่าที่ประชุมสภาจะลงมติผ่านวาระที่1แต่ในช่วงปิดสมัยประชุมสสพรรคพลังประชารัฐจะนำเรื่องนี้ไปขยายผลโดยลงพื้นที่ชี้แจงกับประชาชนให้ลุกขึ้นมาแสดงจุดยืนคัดค้านรัฐบาลซึ่งถ้าหากรัฐบาลพยายามที่จะดึงดันที่จะปิดจบเรื่องนี้อย่างรวดเร็วตนเกรงว่ารัฐบาลอาจจะอยู่ไม่ถึงวาระที่2และ3เพราะม็อบของประชาชนจุดติดแน่นอน ตนขอร้องเรียนไปยังสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาขอให้กลับมาเป็นตัวของตัวเองออกมายืนอยู่เคียงข้างประชาชนและปกป้องประเทศชาติได้แล้วต่อมาค่ะสสพรรคพลังประชารัฐนำโดยนายชัยมงคลพร้อมด้วยนายธีรชัยภูวนาถนารานุบาลประธานกรรมการด้านวิชาการและดร.หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรีที่ปรึกษาศูนย์นโยบายและวิชาการได้มีการเดินทางไปให้กำลังใจเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยสปปส.กองทัพธรรมที่มีการชุมนุมค้านร่างพรบ Entertainment Complex บริเวณข้างรัฐสภาฝั่งวัดแก้วฟ้านายชัยมงคลกล่าวว่าพรรคพลังประชารัฐเคารพในจิตวิญญาณการต่อสู้และเชื่อว่าไม่มีพลังอะไรจะใหญ่เท่าพลังของประชาชนการพนันคาสิโนสถานบันเทิงครบวงจรเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยปฏิเสธมาตลอดในวันนี้ตนอยากวิงวอนไปยังสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้กลับมาทำหน้าที่ที่ควรเป็นคือเป็นตัวแทนของประชาชนฟังเสียงประชาชนเรายืนยันว่าจะต่อสู้คัดค้านอย่างเต็มที่ทั้งในและนอกสภาหากในสภาพ่ายแพ้เราพร้อมที่จะเดินออกมาสู้พร้อมกับประชาชนเพื่อบอกกับรัฐบาลว่าอย่าทำร้ายประชาชนและฟังเสียงประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงยังมีปัญหาอีกหลายเรื่องที่ประชาชนต้องการการแก้ไขการเร่งพิจารณาเรื่องคาสิโนเช่นนี้ตนมองว่าเป็นการมองข้ามหัวประชาชนจุดยืนพรรคพลังประชารัฐจะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเราไม่เอาคาสิโนดังนั้นเองค่ะที่มีคนมีการออกมาตั้งข้อสังเกตในทันทีว่าการออกมาประกาศของฝ่ายค้านอย่างพรรคพลังประชารัฐกำลังจะเดินตามรอยพรรคประชาธิปัตย์ในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่เพราะหากย้อนไปค่ะเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2556 ซึ่งก็มีการรายงานข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่าหลังพ้นเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้สสพรรคประชาธิปัตย์จำนวน 10 คนนำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ สสสุราษฎร์ธานีจะประกาศลาออกจากการเป็นสสเพื่อร่วมสู้กับประชาชนที่ชุมนุมคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมสำหรับสสที่จะลาออกนอกจากนายสุเทพแล้วยังมีนายถาวรเสนเนียมสสสงขลานายวิทยาแก้วภารไดยสสนครศรีธรรมราชนายสาธิตวงศ์หนองเตยสสตรังนายจุมพลจุลไสยสสชุมพรนายณัฐพลประทีปสุวรรณสสกรุงเทพนายเอกนัฏพร้อมพันธ์สสกทมนายอิสระสมชัยสสบัญชีรายชื่อการตัดสินใจลาออกจากสสเพื่อให้ผู้ชุมนุมมีความมั่นใจในการต่อสู้กับระบอบทักษิณอย่างจริงจังก่อนหน้านั้นค่ะ 31 ตุลาคม ปีพ.ศ.
2556 เสียงนกหวีดได้ดังขึ้นที่สถานีรถไฟสามเสนเพื่อต่อต้านการผลักดันร่างพระราชบัญญัติพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการชุมนุมบนท้องถนนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยภายใต้การบริหารจัดการของ9อดีตสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายสุเทพซึ่งต่อมาก็มีการเรียกตัวเองว่าคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือว่ากปปส.
นายกรัฐมนตรีและครม.ต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีอำนาจใดเลิศล้ำหน้าเทิดทูนประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไปครับพี่น้องครับ และพรรคพลังประชารัฐขอยืนยัน ว่าเราจะต่อสู้คัดค้าน ทั้งใน และนอกสภา ถ้าในสภาเราพ่ายแพ้เราพร้อมจะเข้าสู่ขบวนการของประชาชนเพื่อเปล่งเสียงให้ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองได้รับทราบว่าหยุดทำร้ายประเทศไทยหยุดการพนันแล้วหันมาใส่ใจกับพี่น้องประชาชนความเป็นอยู่ปัญหาปากท้องอีกหลายเรื่องที่ต้องรีบทำผมไม่เห็นดีด้วยในการลุกลี้ลุกลนเอากฎหมายฉบับนี้เข้าแล้วมาเพื่อยืนยันว่าจุดยืนพรรคพลังประชารัฐเราจะยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเราไม่เอาคาสิโนครับขอบคุณครับ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ